ลำไยมือหนึ่ง แมลงที่มีความสำคัญระดับรอง แมลงที่มีความสำคัญระดับรอง คือแมลงที่พบในสวน ถ้าหากมีปริมาณไม่มากนัก จะไม่กระทบต่อผลผลิต หนึ่ง เพลี้ยไก่แจ้ลำไย เพลี้ยไก่แจ้ หรือเพลี้ยไก่ฟ้า เป็นแมลงปากดูดขนาดเล็ก พบในสวนลำไยเกือบตลอดปี เพลี้ยไก่แจ้เข้าทำลายใบอ่อน โดยดูดกินน้ำเลี้ยง และวางไข่ลงในเนื้อเยื่อของใบบริเวณใต้ใบ ตัวอ่อนดูดกินในเนื้อเยื่อจะทำให้เกิดปมบนใบ และส่งผลให้ใบลำไยหงิกงอ ใบมีขนาดเล็กลง สอง หนอนกัดกินใบ พบระบาดเป็นบางพื้นที่ และพบปริมาณมากตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ถึงเมษายน ส่วนใหญ่พบระบาดในสวนที่ดอน สภาพค่อนข้างแห้งแล้ง ถ้ามีปริมาณหนอนระบาดเป็นจำนวนมากบนต้น ทำให้ใบถูกทำลาย เหลือแต่ก้านใบ ใบบางส่วนแห้งเป็นสีน้ำตาล ทำให้ต้นดูทรุดโทรม หนอนวัยแรกอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ถักใยดึงใบมาติดกัน แล้วกัดแทะกินผิวใบอยู่ภายใน หนอนวัยอ่อนส่วนของหัวมีสีน้ำตาลเข้มถึงดำ ลำตัวมีสีเขียวปนเหลือง มีลายเป็นเส้นสีน้ำตาลแดงตามความยาวของลำตัว หนอนโตเต็มที่มีขนาดประมาณ สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร หัวและแผ่นอกมีสีน้ำตาลเข้ม ผนังลำตัวสีชมพูอมส้ม เมื่อถูกรบกวนจะทิ้งตัวลงพื้น หนอนวัยสุดท้ายสร้างเส้นใยสีขาวคลุมตัวหนาแน่น และดึงช่อใบหลายใบมาทำเป็นรังหยาบๆ ดักแด้มีสีน้ำตาลเข้ม ระยะดักแด้เฉลี่ยประมาณ หก วัน ตัวเต็มวัยปีกบนมีสีน้ำตาลเข้ม ปีกล่างสีน้ำตาลอ่อน มีอายุเฉลี่ยประมาณ สี่ วัน หนอนโตเต็มที่มีขนาดประมาณ สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร ตัวเต็มวัยมีปีกสีน้ำตาลเข้ม ปีกล่างสีน้ำตาลแดง ขนาดของตัวเมีย เมื่อกางปีกกว้างประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร ด้านหลังของส่วนอกมีจุดสีดำสองจุด หนวดแบบเส้นด้าย ขามีสีน้ำตาลเข้ม มีขนปกคลุมหนาแน่น เพศผู้ปีกบนสีน้ำตาลเข้ม ปีกล่างสีน้ำตาลอ่อน เมื่อกางปีกออกกว้าง สองจุดหก เซนติเมตร มีหนวดแบบฟันหวีสองแถว เมื่อเกาะอยู่กับที่จะยื่นขาคู่หน้าเหยียดตรงไปข้างหน้า ระยะตัวเต็มวัยประมาณ สี่ วัน การป้องกันกำจัด สำหรับพื้นที่ที่มีการระบาดอย่างรุนแรง พ่นด้วยคาบาริล เซเว่น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือแลมด้าไซฮาโลทริน คาราเต้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร